เห็นปะ โอ้ยเดี๋ยวหูผูยับขึ้นมายับขึ้นมาเลย นี่ ยับขึ้นมาใส่บันเอา ตั้งแต่เขากล้องเรียกกระปูตัวนี้ โอ้
สมควรอยู่นะ
เอา คนลงแห้งขนาดเลยทุกคนในตอนนี้ ทักทายสบายดีทุกคนสบายดียามค่ำคืน มื้อนี้ พากันออกมาหากระปูทุกคนเลย เพราะว่าพรานหนวดมีแผนจะกลับเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนพรานหนวดพุ่นแหละ ได้อยากได้กระปูเมื่อผากแม่ทุกคนเลย พอดีบอบอลมาส่วนว่าพาหากระปูบ่ว่ามาแรงก็เลยมานำกัน มื้อนี้มากับบอบอลนี่แหละทุกคนเลย
สบายดี
หากระลงมาแต่ภูแล้วมาเพิ่มพ่อเพิ่น
แม่นเฮาก็ประจำอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่ล่ะ
<laughs> พอดีเพิ่นได้
แบบ
ลูกชายได้ทุกคนเลย
ได้ลูกชายเด้อพี่น้องเอ้ยฝากแหน่ FC เพิ่นตั้งให้ชื่อ
ซื้อน่าได้
ยู
ฮะ
ยู
ยูบ่
แม่นลูกชายชื่อยู
เท่ายู โอ้
ยูโรเอิ้นเต็มๆว่ะ
โอ้ เงินต่างประเทศแล้วนะ
แต่ว่า FC ตั้งให้ YouTube เฮาก็เลยเอาแค่ยูกับโลเอาเป็นยูโร
โอเค มาบวกกัน
มื้อนี้ แม่น
นะ นี่แหละมาฮอนมองฮอนบอลอะไรคนบอลเขาจะลงไปก็สิมืดๆนิดนึง เดี๋ยวย่างลง
จากที่ปกติในหากลางเว้นเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นพรานหนวดเพิ่นสิเมื่อบ้านก็เลยมาเอากลางคืนเลยนะ
ไปหา บางทีถ้ามันรอหู้เนี่ยก็จิคักอยู่แล้วเนาะ
เปลี่ยนแบบบรรยากาศหากลางเว้นต่างกันส่ำใดไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิได้หรือบ่ได้
เอาไป เอ้ยเห็นป่ะ ลงทางนี้
แม่น
ทางลงกับทุกคนเอ้ย หมุนเข้ามา โคตรหกอันนี้ฮะ หมุนเขายิงหมูก็ยังบ่ปันนี่ ไปแบบหกนี่แหละ ได้แล้วนะฮะ
ได้อีกแล้ว
อะไร ลงมาหอดนะทุกคนกำลังลงหอดห่วยนะ เมื่อกี้นี่กะคุบไปแล้วตัวหนึ่งกับบอลพลตัวนี่
นะ
สองเลยอันนี้
เข้าหูนำบ่ทัน
โอ้ตัวนี้จุดอันนั้นเลยตัวใหญ่เลย
นี่ตัวใหญ่
คัดแล้ว
ยังแล้วเอา จับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิขัดดอก
เดี๋ยว สองตัว คัดงามมานะทุกคนเพราะว่าเวลาเอาเข่าทงนำกันแหละมันจะบกัดกัน
บ่หนีบกัน
บกัดคันตีนมันบรุษแหละมันก็อยู่เหิงมันก็บ่ตายนะ ใส่ถุงเลย นี่หอดแล้วทุกคน นี่สามแต้มแล้วนี่ว่าแต่หอด ปูแดงนี่ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงนี้ถือว่าเริ่มมันแล้วนะชาน เอาสินหมูแหลกเอานะเพิ่นตอนนะ
นี่ตัวใหญ่ๆแล้ว
โอ้ตัวงามๆเลย เขาก็เลือกเอาแต่ตัวซ้ำนี่แหละตัวน้อยอะไรก็เอาไว้ให้มันใหญ่ซะก่อนนะ ไปเดี๋ยวเลาะเบื้องนี้แหละทุกคน มันอยู่แบบนี้ต้องเป็นห่วยในป่าในดงเนี่ยได้ทุกคนห่วยหกเนี่ยกับปูแดงมันจังมักอยู่นะ เขาก็เลาะไปตามนี่แหละบ่ได้บางหูเขาก็ขุดเอาแต่ว่าบางหูมันออกมาในปากหูเขาก็เอาเสียมซับลัดเอาเลยนะ นี่หูมันทุกคน เห็นปะ ปูยิงหูปูยับขึ้นมายับขึ้นมาเลย นี่ ยับขึ้นมาใส่บันเอา ตั้งแต่เขากล้องเรียกกระปูตัวนี้ ฮัน นี่บิดไปทางไม่เลย โอ้น่าจะเป็นหูแปลวมันทุกคน ไปเลยไปเลย เอาไหมบ๊อบ เซ็ตบาน โอ้ขึ้นมาเทิงไปเด้อ เซ็ต
บ่ได้สม
เดี๋ยว ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เด ตัวงามเลยนะทุกคน หลายเติบแล้วแหละแต่เขาบอกคอได้ถ่ายทุกคนเลย มันถ่ายยากมันหกโพดนะบอลเขาเอานี่นะ เปิดมุนไปยุชิวาไปสั่ง จริงๆขนาดหลายเติบแล้วนี่ทุกคน นี่ โอ้มานไปเอาบอลมานี่ คักเนาะเก่งนะเจ้าหาแนวไปบ่เป็น
กลางคืน
แนวไปแนวอยู่ในหูนี่เนาะ
พอได้จก
บอลคนมักจก อ่ะเลาะไปเรื่อยๆทุกคนเลยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละกระปูก็ แล้วก็ซองหาตามหูมันนี่นะ เนี่ยมันเป็นหูเป็นหูอยู่แบบนี้ บางตัวมันก็ออกมาอยู่ปากหูเขาก็เอาเสียมสับลัดเอาเลย ตอนนี้ก็ออกมาจากจุดแรกทุกคนเลยง่ายจุดนะ เพราะว่าเลาะไปเลาะมามันก็ ทางไปก็ยากในครับมีห้อยคนหาหลายอีหลีครับ สงสัยบอลเที่ยวมาเอาดุโพด ก็เลยย้ายมาอีกจุดใหม่ทุกคนอยู่ในนี่นะกำลังมาฮอดแต่ว่าจุดแรกก็ พลาดไปเกือบโมง40แล้วแหละทุกคนเลย ถือว่า ได้ไวเติบอยู่นะซ้ำนี่ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ซ้ำนี่แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเอาเบิ่งเติมอีกสักก่อนสักน้อยนะทุกคน อยู่ในนี่แหละ
คันเขาสิบ่มาลำอีก
ไป คันที่บ่มีห้อยคนร้ายอีกนะ ไป มาหอดเทือนละทุกคนเลย เมื่อกี้ในจุดที่ซองบริถ่ายให้เบิ่งเลยนะพอเข้าไปแล้วมันหกแห้งหกกว่าบางเก้าอีก
เมื่อฝากมาตอนอยู่ดอกจาก
หลายเติบอยู่
10จากเช้า
น่าจะพอได้เมื่อฝากผู้อยู่ทางบ้านอยู่ทุกคนซ้ำ
ฮะ
ถือว่า
กะปู
ปูแดง นะเดี๋ยว หาแนวมาใส่ทุกคนเดี๋ยวจะเบิ่งอยู่นอกกันเลยนะ เบิ่งดู ปลากระจกทั้งขุดทั้งไงก็ทึกอยู่ทุกคนเลย โอ้
สมควรอยู่นะ
เอา ตอนได้นะ ปองยักษ์ โอ้หลายเติบเนาะ คันมานับมูลป่านะเวลาเอาเสือกับเบิดเฮิงมาได้
โอ้กระปูนี่เนาะโอ้ย
โอ้แต่ไหนตัวจะแตก
เละเลย
ถือว่าโอเคทุกคนเลยฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วก็ มีแต่มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละเราจะเดินทางในฐานเดินทางตอนเช้าพุ่นละพร้อมกันอันนี้ก็มีแต่ค้างไว้ซะก่อนนะแล้วก็ปั่นกันมากินกับบอบอน
เดี๋ยวปั่นมัน
สวัสดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางฮะ เพราะว่า เริ่มเดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วทุกคนเลย มากับลูกชายแล้วก็ ในบ้านเท่านี้แหละ นี่เราจะเดินทางไปเบิ่ง บ้านเกิดเมืองนอนของพรานหนวดอะไรแหละทุกคนเลย ติดตามเบิ่งนำกันว่า ไปทางใดอะไรก็บ้านเกิดเมืองนอนของพรานหนวดที่อยู่ไสนะ ไปเดินทางไปพร้อมกันเลยแหละทุกคน มืดครึ้มอยู่ทางหน้าก็คือฝนที่ตกนี่แหละ ฝนลงแห้งขนาดเลยทุกคนในตอนนี้ ฝนราดเลย อ๋อ ป่าบัวงาม ตัวงามทุกคนเลย มากเลย นอนดีนะ โอ้ผมมาสอนเนี่ย รอสอนนะ น้ำกำลังมาเลย คนประสาทจุดสะดุ ฝนตกนะก็เศร้ากันนะทุกคน จุดนี้เอิ้นว่าผายซุยนะทุกคน ผายซุยเป็นซุยเป็นอ่างเก็บน้ำนี่อ่างเก็บน้ำซุย อยู่ที่ เขตแก้งกอกนะเมืองจำพรทุกคน บ่อนนี้ถือว่าเป็นบ่อนใหญ่เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นบ่อน ที่คนสลายเพิ่นก็มาหา นั่งลินนั่งหยังนี่แหละทุกคนเลย มีแพมีหยังอยู่ในแคมป์น้ำ มาหากินข้าวกินน้ำยามวันพักทุกคน ส่วนอีกด้านนี้ ปกติแล้วเพิ่นดำนาใส่ได้ทุกคน แต่ว่าในช่วงหน้าฝนหรือว่าคัน ยามฝนยามอันนี้ก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนะทุกคน เพราะว่านี่แหละคือเห็นนี่แหละ ปกติแล้วมันเป็นไร่นานะทุกคน แล้วน้ำท่วม แต่คันนั้น น้ำแล้งแล้วเฮ็ดได้ ไปเสยอะ เจออะไรวะ ถึงนะ ยิงนกเขานำทางก่อนเลย
เออ รถจักร
มันนั่งดีอยู่ในป่าหญ้าอยู่ นี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะนำลงไปเก็บ ขนาดเดินทางก็ยังบ่วิด <laughs> ได้แลกเลือดนายพรานทุกคนเลย นกเขานะ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง เป็นสองตัว ไป เดินทางต่อบัด บ่ได้ขี่ไวนะทุกคน เฮาก็ค่อยขี่ อันนี้เบิ่งนกไปนำทางกันแหละ ยิงนกยิงหยังไปนำทาง ยิงนกอีกแล้วทุกคนเด้อ นกเขานะ โอ้ เอ้า อู้ยพุ่น เอ้ยบ่เห็นตัว โอ้สองโตนะสามโตโห เห็น โตเดียวนี่นะ เอ้ย เติมอีกแต้มหนึง ได้อยู่ดอกเพื่อจะฮอดบ้าน พอยิงนะแต่เขาบนเขายิงเขาก็จอดแล้วก็แอมแอฟอยู่ข้างๆทางหมดแล้ว นะ เต็มนอนนะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วทุกคนเลย โอ้เมื่อยหนึ่งนะ ถือว่าใช้เวลาเดินเติบอยู่ ไป เอาลูกชายลงก่อนแล้วกิน เพราะว่าบอลจอดรถมันจอดยากนะ ฮอดแล้วบ้านเกิดเมืองนอน
บางป่ะ
แล้วปัญหา
ยังบ่ทันลืมจะน้อย
กระเป๋า
พาลูกชายมาหายาหาปู และฮอดบ้านฮอดเฮือนทุกคนเลยแต่ว่า อยู่นี่บ่แม่นเฮือนของพรานหนวดนะ อันนี้มาเช่าเพิ่น มาขายเครื่องให้เพิ่นบ่แม่นว่ามาเช่าเพิ่น เขาเจ้าเช่าสถานที่นี่เลยก็ขายเครื่องนะเฮา แม่ของพรานหนวดมาขายเครื่องให้เพิ่นนะ ขายเครื่อง ให้ พี่น้องกันนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นของพรานหนวดเองดอก ขายให้เครื่องแต่ว่าพุ่นละเดี๋ยวจะนอนยังขึ้นมาเบิ่งเฮือนของพรานหนวดเองนะ ตอนนี้พักผ่อนจะก่อนคราวหนึ่งเมื่อยแห้งทุกคนนะครับรถนะ รถกะ รถลุงออกมาทุกคนเลยคันนี้นะบ่แม่นรถพรานหนวดอีกคือเก่า
สบายดียามเช้าๆทุกคน ว่านนี่หลังจากที่เราเดินทางมาฮอดแล้วก็ เรากลับขึ้นมาเฮือนอยู่บ่อนที่เรามาฮอดน่ะมัน เป็นฮ้านนะทุกคนบ่อนเราเช่าอยู่ บ่อนแม่พรานหนวดไปขายเครื่องให้เพิ่น แต่ว่าตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนพรานหนวดแล้วทุกคน นี่แหละคือเฮือนของพรานหนวดทุกคนเลย อยู่ และอยู่เมืองสองคอนนะทุกคน อยู่แถวแถวปากซองเมืองสองคอนนี่แหละ อยู่สะหวันนะเขตเท่านี้แหละแต่ว่าอยู่คนละโซนเลยกับ บ่อนที่เราไปอยู่ ประจำหั้นนะบ้านเมียที่เราอยู่ประจำเนี่ย คนเฮือนพรานหนวดก็ติดกับทุ่งนาเลยทุกคนเลย นี่ โอ้เอางอปลูกแต่เช้าแท้ บรรยากาศ ข้างเฮือนเลยเด้อทุกคนเลยนี่ ตื่นเช้ามากอะจะ เจอกับบรรยากาศแบบนี้เลย ตะเวนกำลังขึ้นนะ ถือว่า ทุ่งนาแถวนี้เป็นบ่อนที่ พรานหนวดใส่เบ็ดเลยนะทุกคนเลยปกติแต่เริ่มแต่ยังน้อยก็แม่นอยู่แถวนี้แหละทุกคนเลย บริเวณแถวนี้เฮือนคนยังบ่หลายตะกี้ เริ่มเฮียนใส่เบ็ดแต่มิดใส่เบ็ดกบนะทุกคน แต่ยังน้อยแต่ว่าแถวนี้แหละเป็นบ่อนที่เฮาใส่เบ็ดใส่หยังก็ ถือว่าอดีตหลายทุกคนแถวนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพรานหนวดเลยนะ ใส่เบ็ดแล้วก็เลาะหาพันปลานำคลองน้ำข้างทางเลยทุกคน แถวนี้หาเยี่ยงปลายำนะ ม่วนทุกคนตะกี้ปูปลากับลายกบกับลาย หาอยู่หากินแถวนี้ ส่วนตัวเฮือนก็ยังพันแล้วดอกทุกคนเลย พอได้แต่โบกไว้นะ พื้นก็พอได้เทพื้นไว้แต่ยังพันมีกะโหล มีหยังเพดานก็ยังบ่มีเป็นจางปางอยู่บ้าน พอได้อยู่ก่อน แต่ปกติก็มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นอยู่นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ ไปเปิดห้านขายเครื่องแล้วแหละ เฮายังพอได้ลงไปจะนอนยังลงไปทุกคนเลยถือว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลยพาทุกคนมาเบิ่งบ้านเฮือนพรานหนวดนะ มายามแม่เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดนแล้วก็ถือโอกาสมายามเพิ่น ถือว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลยบ่มีหยังหลายขอบใจทุกคนที่ติดตามและก็รับชม พรานหนวดที่นะขอ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าพุ่นแหละทุกคนคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบาย